3 2 1เอ้ย <laughs> กินไม่นี่ล้มแล้ว
เก็บโรสบี้กัดแล้ว
ได้เปล่า เย่ล้มอีกเปล่า
เมื่อกี้ฉันล้ม เมื่อกี้ไม่ได้ล้ม เมื่อกี้ที่ฉันล้ม
นายจะล้มไหม
พ่อ ทางนั้น
ไปนู้นสิ
หากุ้งให้เจก่อน
หาอะไร
กุ้งอ่ะ
ไปดูสิ
ทำไมตรงนู้นนู่น
ไหน
ตรงนู้นนู่น
ไปเดินไปดู
เราจะไปเดินดูดิ ฉันจะรอตรงนี้ขุดเตี้ยไปเลย
ขุดเตี้ยอะไรล่ะ
พ่อเนี่ยเราต้องตามตรงนี้ไป พ่อ มาตรงนี้มันทางตันหรือเปล่า
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะ ดูสิ หลุมลึกมากเลยนะ ล้มอีกแล้วโอ้ล้มอีกแล้ว โอ้ ล้มแล้วนะ โอ้ยเข้าตาอีกเอาล้มแค่นี้ก็ล้ม <laughs> ล้มอีกแล้วเหรอ
ล้มเตี้ยไปเลย
เอาล้มอีกแล้วเหรอ
ล้มเตี้ย พ่อต้องไปทาง
ไหน
พ่อเรา มีทางสองแยกเนี่ย ทางนี้หรือทางนั้น ทางนั้นดีกว่า
ทางไหน
ทางนี้แหละ เดี๋ยวจะจอด เดี๋ยวจะ ไป
มา
ไปกด แล้วตรงนี้ จะเดิน นี่จะเดิน ไป นี่จะเดินไป นี่จะเดินไป นี่จะ เดินไป นี่ ก็เดิน กลับ นั่นไหนค่ะเจอทางแล้ว
นะ
เราต้องตามโอ้ย ให้ไอ้ฉันเนี่ยมันล้ม
ฝึกวิทยายุทธกันหน่อยมา วิชาเตี้ยเหรอ วิชาอะไร
วิชาเด็กเตี้ย
นู่นไงฝึกวิทยายุทธสิ เดินไปใช้พลังลมปราณเดินไป ไปเลย เดินได้หรือเปล่านะ เย่ล้มเลย หมดแรงเปล่า เดินทางนู้นนี่
คอยไปเก็บจมอ่ะ
เออรอดแล้ว ทางไหนอีก
หมดแรงแล้ว
หมดแล้วแล้วหมดแล้วก็
นั่ง
นั่งแล้วแค่นี้เหรอ
อันนี้
หมดแรงแล้วนะ แล้ว คัดหรือยัง
คัดแล้ว
Action คัดหรือยัง
ไม่ใช่ คัดแล้ว
คัดแล้วก็บอกว่าขอบคุณครับที่ติดตาม BM ครับ เอามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อยขอบคุณครับ ทำไมไม่มองกล้อง <laughs> คัดไหมคัดไหม
คัดแล้ว